สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi โอ้วันนี้ผมพามาดู ดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกครับ ส่องแสงกระทบกับเมฆสีเป็นสีรุ้งสวยครับ โอ้พาทุกท่านมาชมกัน นานๆจะได้เห็นสักทีหนึ่ง สวย เป็นธรรมชาติครับแสงจากธรรมชาติดูแล้ว สบายเย็นสวยงามดีครับ ครับ โอ้โหเป็นการกระเจิงของแสง เมื่อแสงอาทิตย์ กระทบกับละอองน้ำคือเมฆ ก็จะเกิดการกระเจิงของแสงกระจายของแสง เป็นแสงสีต่างๆดูสวยงามดี แต่อย่ามองด้วยตาเปล่านะครับก็แสบตา โอ้สวยสวยงามมาก มา ทำให้ทุกท่านได้ชมกัน โอ้สวยจริงๆธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยสวยงามมากๆครับโอ้โห สวยธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยจริงๆ โอ้สวยมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้สวยจริงๆ